ขอสวัสดีนะครับ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ เนื่องจากผมได้รับมอบหมายให้ถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับไม้ตะเคียนทองที่ล้มในหมู่บ้าน เพื่อทำการขอรับสมทบทุนนะครับ ถ้าใครสนใจร่วมสมทบทุน ผมจะแนบลิงก์บัญชีของหมู่บ้านไว้ท้ายคลิปครับ
อันนี้จะไปไว้ที่ไหนก่อน ไว้วัดเนาะ เดี๋ยวจะใช้รถคันนี้ลากไปนะครับ อ่าสำหรับคอหวยนะครับดูป้ายทะเบียนไว้ครับเดี๋ยวซูมให้ เริ่มขยับรถนะครับ เพื่อจะทำการขนไม้ คือไม้เนี่ยตอนแรกมันก็เป็นท่อนยาวนะครับก็ชาวบ้านต้องตัดเป็นท่อนๆเพื่อจะ เอาไปไว้ที่วัดและทำเป็นโรงเก็บนะฮะ ส่วนโรงเก็บก็จะเป็นอของหมู่บ้านและชาวบ้านที่อยากร่วม การสร้างนะฮะ สร้างทั้งโครงหลังคาแล้วก็ทั้งการบริจาคการจ้างรถ ขนทั้งหมดนะฮะ ครับส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะมีทางผู้นำมาแจ้งอีกทีว่ากี่บาทอะไรยังไงนะฮะ ครับ ก็สิ่งที่ อ่าจะต้องเอาไปทั้งหมดก็คือตั้งแต่ต้นตอฮะตั้งแต่ตอก็ต้องเอาไปนะฮะ ครับ ก็คือไม้ต้นเนี้ยไม่รู้ว่าอายุมันกี่ปีนะฮะแต่ว่า น่าจะหลายร้อยหลายร้อยปีฮะหลายชั่วอายุคนแต่ว่าไม่รู้จริงๆว่ามันกี่ปีนะฮะ ก็คือทางชาวบ้านเนี่ยเขาอยากเอาไปเก็บไว้ว่าให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูว่าเรามีต้นไม้ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะฮะล้ม โชเฟอร์นะฮะไม่เห็นหน้ามันเลย ก็มีชาวบ้านเข้ามาดู กัน หลายคนนะฮะในการขนย้ายไม้ครั้งนี้ ก็มีชาวบ้านในส่วนหนึ่งที่เขามีจิตศรัทธานะฮะแล้วก็เคารพเรื่องอ่าผีสางนั่นแหละ ครับ ก็คือก็จะเป็นลากออกมานะฮะ ก็ ไม้ตัวนี้โค่นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมานะฮะ ใช้รถอีกคันหนึ่งยกนะฮะ อีกคันหนึ่งก็ ดัน เฉพาะตอนนี้ก็เบลอแล้วนะฮะ เก้าไม่นี่ ลุงแก้วอายุเท่าไหร่ก่อ ลุงแก้วไปแก้ลุงแก้วอายุเท่าไหร่ก่อ ฮะ อ๋อคือ หกสิบหกก็คือเจอมากันใหญ่เบลอเธอแล้วเนาะ อ่าก็คือว่ามีมาตั้งแต่แต่เมินแล้วเนาะ
ที่โอไว้อย่างนี้เรา
เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นมะม่วง นี่ต้นใหญ่มากๆเลยนะฮะ ในหมู่บ้านเนี่ยใหญ่ที่สุดในมีต้นนี้ต้นเดียวแล้วครับ ดูวัดจากถนนเนี่ยฮะ ปรับพื้นที่เคลียร์พื้นที่นะฮะ อันเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับเนื่องจากรถคันเก่า มันเล็กไป ไม่น่าจะเอาลงไหวครับ ปรับที่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ใหญ่ครับ อันนี้จะเอามาลงไว้นี่เดี๋ยวต้องต้องร่วมสมทบทุนโดยมั้งก่อนครับ
ครับมันจะมีค่าใช้จ่ายเทพื้นเทฐานมันอยู่
อ่า แม่นแม่นไหมครับครับ
ประมาณ
ไปจี้พอเลยครับว่าเขาแยกกันอย่างตั้งไหนเนาะท่านผู้ช่วยลองลองเดินน้องเพชรนะครับ ไปจี้จุดเลยดูครับ จะได้ถ่ายทอดให้เขาพอ ครับ คนที่อยากร่วมสมทบทุนนะครับ ในการ อ่าทำโรงเก็บไม้ครับ เก็บไม้ตะเคียนอ่าที่อายุเก่าแก่ที่สุดในหมู่บ้านนะ พอดีมันได้โค่นลงมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ที่ผ่านมาฮะเอ้ยมิถุนาเลยครับมิถุนา ครับก็คือตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นจุด เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะจะจะพาเดินไปดูจุดที่เราทำโรง
ภาคเนี่ยครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับ เป็นจุดที่เราจะทำลานอ่า
ที่จะวาง ร้านนี่ฐานฐานที่จะเก็บไม้นะครับ
อ่าฐานที่เก็บไม้นะครับ ครับก็คือไม้
มันก็ต้องใช้งบประมาณ หลายตังค์อยู่
อ่าครับผม อย่างอย่างวันนี้ที่เราขนขนขนต้นไม้มาก็รถนะครับ ทั้งหมดที่เราใช้คือสามคันนะฮะ
รถเทรลเลอร์คัน
ก็อ่ารถเทรลเลอร์อีกครับ ก็ งบประมาณก็แตะสองหมื่นไปแล้วฮะ ครับเดี๋ยวเราต้องใช้งบประมาณเพิ่มในการอ่าสร้างโรงเก็บด้วยนะฮะก็คือไม้ตรงนี้เราจะเอาใช้ประโยชน์สูงสุดนั่นแหละฮะ ครับผม
เทฐานเท
ครับเทฐานครับก็เลย
เทฐานแล้วทำหลังคามุง
ครับ
หลังคา
อืม ครับก็นะครับใครอยากสมทบทุนกับสมทบทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไฟล์อ่ารูปภาพที่เป็นบัญชีของหมู่บ้านนี่นะครับ เป็นกองทุนหมู่บ้านครับผม ครับ โอเคนะครับเนาะ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ กับการขน ไม้ตะเคียนมาไว้ที่วัดนะครับ สวัสดีครับ